สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะ ช่องของเราจะมาอัปเดตข่าวคราวแวดวงบันเทิงนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตข่าวคราวแวดวงของ วง Baby Monster นะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยนะคะไม่มีใครไม่รู้จักพวกเธอทั้ง 7 คนค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงน้องชิกิต้านะคะ หรือน้องแคนนี่ ของวง Baby Monster นั่นเองค่ะ ที่เธอเนี่ยนะคะถูกกล่าวถึงเป็นอย่างมากนะคะ ร่วมกับพี่ชายของเธอนั่นก็คือ คอปเปอร์วงบัสนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นนะคะT-pop หรือนะคะ เป็นนัก ร้องนะคะ นักเต้น วงบอยแบนด์12 คนที่ชื่อว่าวงบัสนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งสองคนนี้เนี่ยนะคะ เป็นพี่น้องแท้ๆกันค่ะ หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ ก็คือ ชิกิต้าเนี่ยเป็นน้องสาวของคอปเปอร์วงบัสนั่นเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยวงบัสเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นที่ พูดถึงกันอย่าง แพร่หลายในประเทศไทยนะคะ แล้วก็มีฐานแฟนคลับที่เยอะมากๆเลยค่ะ หลังจากที่วงบัสเนี่ยนะคะได้ cover เพลง Drip นะคะของBaby Monster นะคะที่ไอคอนสยามเนี่ยก็ทำให้มีกระแสนะคะที่แบบกำลังมาแรงค่ะ เป็นการค้นหาหัวข้อที่กำลังมาแรงในโลกออนไลน์นะคะ นั่นก็คือ มีการค้นหาเกี่ยวกับ คอปเปอร์นะคะ ซึ่งเป็นพี่ชายของชิกิต้านะคะ หรือน้องแคนนี่ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่ง เป็นไอดอลสาวจากวง K-POP นะคะที่เรียกได้ว่ากำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงนะคะ ทั้งสองคนนี้เป็นพี่น้องกันจริงๆ แล้วก็เมื่อวันหยุดที่ผ่านมานี้เนี่ยนะคะชิกิต้าเนี่ยก็ได้กลับมาพักผ่อนที่ประเทศไทยมา เหมือนกับว่าอยู่กับครอบครัวช่วงปีใหม่นะคะ แล้วก็ทำให้มีภาพน่ารักน่ารักของสองพี่น้องเกิดขึ้น ก่อนที่น้องชิกิต้าจะกลับมาเนี่ยนะคะ ก็ มีการหยอกล้อกับพี่ชายนะคะ นั่นก็คือพี่คอปเปอร์นั่นเองค่ะ เราก็เรียกได้ว่านะคะ ทั้งสองคนนี้เนี่ยมีหน้าตาที่คล้ายกันมากๆค่ะทุกคน แล้วก็เหมือนกับว่าแบบ แฟนคลับเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์นะคะว่าทั้งคู่เนี่ยเหมือนกับ ถอดแบบกันออกมาเลยนะคะ เหมือนกับว่า น้องชิกิต้าเนี่ยใส่วิกผมนะคะ แบบเป็นคอปเปอร์อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ เป็นผู้ชายที่ เรียกได้ว่ามีใบหน้าที่สวยนะคะ แล้วก็perfect มากๆสำหรับน้องคอปเปอร์นะคะ ทำให้ หลังจากที่วงบัสเนี่ยนะคะได้ cover เพลงของ Baby Monster ชื่อว่าเพลง Drip ไปเนี่ย ก็ทำให้แบบมีการ วิพากษ์วิจารณ์กันของ เขาเรียกว่าเป็นแฟนคลับนะคะ ทั้งของวง Baby Monster แล้วก็วง BUS นั่นเองว่ามันเป็นโชว์ที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็เป็นโชว์ที่เรียกได้ว่าทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับของวง Baby Monster ทั่วโลกเนี่ยถึงกับขั้นเข้าไปติดตามวง BUS นะคะ แล้วก็อยากรู้ว่าวงนี้เนี่ยเป็นวงนะคะที่อยู่ในประเทศไหนนะคะ ซึ่งก็เป็นวงที่อยู่ในประเทศไทยนั่นเองนะคะ ส่วนคำว่า BUS เนี่ยนะคะ ย่อมาจากคำว่า because of you I shine นั่นเองนะคะ ซึ่งมีสมาชิกทั้งหมด 12 คนค่ะ Copper ก็เป็น หนึ่งในนะคะสมาชิกวง BUS นะคะที่เรียกได้ว่า ในวันที่มีการโชว์เพลง Drip เนี่ยนะคะบนไอคอนสยามเนี่ย ก็คือ Copper เนี่ยได้ร้องท่อน High Note ของอาฮยอนด้วยนะคะ แล้วก็ เรียกได้ว่า Copper เนี่ยทำได้ดีมากๆค่ะในช่วงของ High Note นะคะ จนทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยแบบพูดถึงในช่วง การร้อง High Note ของ Copper ว่าทำได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็พลังเสียงเนี่ยทรงพลังมากๆนะคะ ไม่ต่างกับน้องสาวของเขาเลยก็คือชิกิต้าค่ะ ที่เรียกได้ว่าเป็นนักร้องนำในวง Baby Monster ที่มีพลังเสียงที่โดดเด่น แล้วก็ด้วยท่าทางความน่ารักของเธอนะคะ และเธอเนี่ยยังเป็นสมาชิกที่มีอายุน้อยที่สุดนะคะในวงค่ะ แต่ว่าความสามารถล้นเหลือนะคะ ก็ภูมิใจแทนครอบครัวของคอปเปอร์กับชิกิต้ามากๆนะคะ คุณแม่เนี่ยนะคะก็ภูมิใจกับลูกๆทั้งสองคนมาก แล้วก็เรียกได้ว่าแฟนคลับนะคะชาวไทยเนี่ยต่าง เหมือนกับว่าอวยพรนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า พร้อมที่จะเป็นกำลังเสริมในการส่งเสริมทั้งคอปเปอร์และก็ชิกิต้าต่อไปนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ช่องของเราต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ